สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผมวันนี้ก็พบกันนะครับกับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านแบ่งปันพระเครื่องนะครับผม ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับพี่ๆเพราะผมนะครับจะมีพระเครื่องมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับถ้าวันไหนเราหยุดนะครับเราก็จะแจ้งทางโพสต์ไปนะครับพี่ๆ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆฝากมารับชมเป็นกำลังใจฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องของช่องเรานะครับให้แอดไลน์นะครับหรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หกนะครับหรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับพี่ๆพระเครื่องนะครับจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆถ้ามีอ่าแล้วก็มีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางแต่ขอบวกนะครับพี่ๆองค์ละยี่สิบบาทนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับได้พระบ้านๆมาเยอะมากเลยนะครับพยายามทยอยลงให้ชมนะครับผมวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มชมองค์แรกจะเป็นพระกิ่งนิรันตรายตำรวจนี่พี่ๆเดี๋ยวให้ดูนะสวยมากๆกล่องเดิม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่านี่สวยกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆนี่มีหมายเลขมีอะไรพร้อมกล่องพร้อมใบเดิมเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับผม มาแล้วซีลเดิมๆเลยนะพี่ๆหมายเลขก็สวยนะพี่ๆเก้าเก้าสองนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่มีหมายเลขมีอะไรนะนี่พระไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆกล่องเดิมแบบ การ์ดอยู่ครบกล่องอยู่ครบนะครับแม้แต่ว่าเบอร์โค้ดฐานนะครับก็ยังแปะอยู่เดิมๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็ได้เสือ อันนี้เสือหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนจังหวัดลพบุรีซึ่งเขาเรียกว่าเสือทางด่วนนะพี่ซึ่งมีประสบการณ์นะครับที่ล่วงจากทางด่วนแล้วไม่เป็นไรที่มีทำให้เสือรุ่นนี้โด่งดังจะต้องเล่นขาไม่ทะลุนะพี่ขาตันนะครับผมเขาจะมีขาทะลุกับขาไม่ทะลุนะครับขาขาทะลุจะเป็นรุ่นหลังเลยนะพี่ๆนี่อันนี้สวยมากๆเขาเรียกว่าเสือทางด่วนนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับนี่ถือว่าเป็นเสือรุ่นประสบการณ์นะครับหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับปลุกเสกเข้มขลังมาพร้อมกล่องเดิมๆพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆนะครับอันนี้ก็หลักร้อยนะพี่หลักร้อยนะครับผมเบาๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้อันนี้ขุนขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อยิ้ม วัดเจ้าเจ็ดนะพี่อยุธยาอันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์หายากนะเคยได้มันเคยได้มาหนึ่งองค์นะพี่ๆถามกันเยอะมากเลยแต่นานแล้วนะพี่น่าจะเป็นเดือนแล้ววันนี้มีโอกาสเหมาพระบ้านติดมาหนึ่งองค์นะพี่นี่เนื้อหาอันนี้ก็เอาหลักร้อยนะท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่พระผิวเดิมหมดเลยนะพี่ๆนี่ดูง่ายชัดเจนนะครับถือว่าเป็นพิมพ์ที่น่าใช้นะครับ แกะบล็อกแกะพิมพ์ได้งดงามจริงๆนะครับผมองค์ต่อไปก็เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมปีหนึ่งกว่านี่เนื้อจัดจ้านมากๆนะครับอันนี้ก็อันนี้ขอสัก อ่าขอเจ็ดร้อยพอพี่ๆน่าจะเล่นเป็นพันพันกว่าบาทนะอันนี้หน้าตาตุยๆสวยด้วยนะพี่ๆนี่หน้าตาติดเนื้อหาจัดจ้านมากๆนะครับผมนี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมเป็นสมเด็จปกโพนะพี่เนื้อสุดยอดจริงๆนะมวลสารที่ใช้นะโห นี่เนื้อแบบบึกจริงนะครับผมเนี่ย ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระหนาสมบูรณ์มากๆนะครับผมผิวแห้งๆบ้านๆเลยนะพี่ๆนี่ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าเก็บมากๆนะครับแล้วก็ได้พระนิรันตรายเมื่อก่อนผมได้มาบ่อยนะแต่ได้หนึ่งโค้ดนะพระนิรันตรายสี่มุมเมืองนะพี่ๆนี่อันนี้สามโค้ดนิยมมือซ้อนด้วยนะพี่ๆนี่สภาพสวยผิวหิ้งนะ นี่พระอาจารย์นำปลุกเสกนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับอันนี้สามโค้ดนิยมนะพี่ๆนี่สามโค้ดจะนิยมนะครับนี่เดิมๆดูง่ายนะครับ มือซ้อนด้วยนะพี่ๆนี่มือซ้อนเป็นอย่างนี้จะนิยมนะครับผมนี่ ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับพระแท้ดูง่ายถือว่าเป็นพระเครื่องที่นี้ ประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับอันนี้เป็นหน้าใหญ่เลยนะพี่จะมีหน้าใหญ่กับหน้าเล็กนะครับอันนี้หน้าใหญ่นิยมเลยนะสภาพเดิมๆดีนะครับแล้วก็ได้พระพระกิ่งคู่ชีวิตนะพี่พร้อมพระชัยวัฒน์หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับอันนี้มีหลายเกจิปลุกเสกเยอะมากหลวงพ่อทองดำครูบาอะไรหลายหลายหลายเกจินะครับน่าจะเป็นร้อยรูปแล้วหนึ่งในนั้นก็มีหลวงปู่หมุนนะพี่นี่ นี่เป็นพระกิ่งนะครับหนึ่งในแผ่นดินนะโอ้โหอันนี้ก็ เพียบเลยนะพี่พี่ มีพวกเกษา มีจีวรมีอะไรครบชุดเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับอันนี้เล่นเลยนะพี่พี่มีมาสองสองคู่นะพี่พระกิ่งพร้อมพระชัยวัฒน์สององค์นะครับพระชัยวัฒน์ก็สวยเดิมพระกิ่งก็สวยเดิมทุกองค์เลยนะพี่พี่นี่ ท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดเลยถือว่าเป็นพระกิ่งที่นิยมนะครับลองอ่านประวัติได้นะพี่พี่องค์นี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับนี่กระไหลทองแบบแชมป์ๆเลยนะนี่สวยทุกองค์เลยนะพระกิ่งพร้อมพระชัยวัฒน์มาคู่กันนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อดอนตันนะครับมีโค้ดด้านหน้าสภาพก็ผ่านการใช้มามั่งนะครับนี่หลวงพ่อวัดดอนตันปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับจังหวัดน่านอันนี้ก็สภาพใช้ใช้นะอันนี้ก็สวยๆก็น่าจะพันกว่าบาทนะพี่อันนี้ขอเจ็ดร้อยพอพี่ๆท่านใดชอบนะครับก็สภาพผิวก็ผ่านการใช้มาบ้างเนี่ยแต่ดูง่ายสุดๆนะครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดเลยนะพี่ๆนี่ปล่อยไว้ตามกาลเวลานะครับผมแล้วก็อันนี้ได้หลวงปู่บุตรดามาอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอสมเด็จนะครับนี่หลวงปู่บุตรดาอายุร้อยกว่าปีนะถาวโรถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์นะครับขนาดหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังให้การเอ่ยนับถือเลยนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับอันนี้เอาสามร้อยพอนี่สมเด็จสวยมากๆนะครับหลังรูปเหมือนนะครับผมแล้วก็ได้ปิดตาไม้แกะอันนี้ก็ไม่ทราบที่นะ นี่ท่านใดมีความรู้นะครับไม้แกะไม่ทราบที่ เก่าๆหิ่งๆดีจังเลยนะพี่ๆนี่เป็นไม้พวกพญางิ้วดำพวกอะไรนี้ก็หลักร้อยแล้วกันนะพี่ๆท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับศิลปะก็อ้วนดีอะไรดีนะครับผมและอันนี้นะครับเป็นเสือหลวงพ่อเพี้ยนเสือหลวงพ่อเพี้ยนเอาสามร้อยพี่ๆร่วมประสบการณ์เสือกฐินองค์นี้ผิวหิ้งจัดๆเนี่ยนะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผมเนี่ยถือว่าเป็นเสือที่มีประสบการณ์ของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ลงทองนะครับพระหัวอิโต้นะพี่นี่อันนี้ก็ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเกจิเยอะมากๆนะครับอันนี้ก็เอาสามร้อยและที่สำคัญนะลงทองนะพี่ปกติจะเป็นแดงๆอย่างเดียวนี่หน้าตาสวยเด้งเลยนะนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับแล้วก็สมเด็จหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนอันนี้ขอห้าร้อยพี่ๆสมเด็จหลังยันยันตารางนะพี่นี่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับผมอันนี้ห้าร้อยพอแล้วก็ได้ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดเอี่ยมวรนุชพี่ๆปีศูนย์หกนี่ใช้แทนพระอาจารย์ทิมปลุกเสกเหมือนกันใช้แทนรุ่นหลักๆของหลวงปู่ทวดได้เลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับราคาเบาๆแล้วกันนะครับผมนี่น่ารักมากๆแล้วก็หลวงพ่อเพี้ยนอันนี้ก็เป็นรุ่นหายาก ออกพร้อมกับเหรียญห้าแชะนะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองอ่าเป็นเหรียญผิวไฟนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยปีสี่หกนะครับผมนี่หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับอันนี้เอาสามร้อยพอพี่ๆและอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานแต่ออกลพบุรีแต่เป็นเหรียญเล่นเลยนะพี่ๆนี่หลวงพ่อปานวัดบางลำโพอยุธยาสวยมากๆเลยนะครับที่เรื่องในงานฉลองลูกนิมิตนะครับวัดคีรีธรรมมารามนะครับจังหวัดลพบุรีนี่สวยมากๆอันนี้ก็ปลุกเสกพิธีใหญ่ด้านหลังก็จะเป็นยันกรอบเพชรนะอันนี้รุ่นจตุพรนะพี่ๆนี่จตุรพรนะครับท่านใดมีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันมานะครับนี่สวยมากๆเลยพี่ผิวหิ้งฝุ่นๆไม่เคยปัดเลยนะนี่ นี่พยายามลงกล้องให้ดูนะพี่ถ่ายให้ดูชัดๆนะครับผมจะลายตานิดนึงนะพี่พยายามนิ่งๆแล้วนะนี่ตัวตัดก็ดูง่ายนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญทางพระพุทธบาทสระบุรีมาพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อสิงโตนะครับวัดหนองแกอันนี้ก็น่ารักมากๆปีหนึ่งเจ็ดเอาเหรียญละสามร้อยสวยกิ๊บเลยนะพี่เหรียญเก่าด้วยนะเหรียญเก่าเหรียญแท้นะครับชุบนิกเกิลดูง่ายมากๆท่านใดรู้จักก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมเหรียญละสามร้อยพอและอันนี้ก็เอาเหรียญละสี่ร้อยพอพี่ๆวันนี้เบาๆเลยนะเหรียญสร้างชาติมีติดมาสองเหรียญนะครับสร้างโดยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับปีแปดสองนะพี่สองสี่แปดสอง สองสี่แปดสาม ประมาณนั้นนะครับผมปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับหลวงพ่อสงเกจิยุคเก่าหลวงพ่อจาดหลวงพ่ออีนะครับผมหลวงพ่อสายหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยน่าเก็บมากๆแล้วก็ได้พระอันนี้นะครับเป็นเนื้อเงินพิมพ์นิยมใบสาเกเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อเงินนะพี่ๆรุ่นพิเศษปีสามแปดนะครับผมนี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับมีมาเนื้อทองผสมกับเนื้อเงินนะพี่ๆนี่สวยจริงๆนะครับใบสาเกหล่อนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับนี่อันนี้เป็นเนื้อเงินแท้นะครับอันนี้ก็ไม่แพงนะพี่เอาหลักร้อยพอเบาๆนะครับอันนี้ก็หลักร้อยเบาๆเหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันมาคู่กันนะเจ้าของบ้านนี้คงไปทำบุญมาจากที่วัดสมัยก่อนนะครับผมนี่มีพระกล่องกล่องสวยๆพระพิธีนะครับและอันนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้รุ่นพิมพ์นิยมรูปไข่เหมือนกันครับรุ่นพิเศษเหมือนกันนะครับผมนี่พอวัดบ้านแหลมน่าเก็บมากๆนะครับออกจากวัดก็น่าจะหลายร้อยอยู่นะพี่อันนี้ก็องค์หลักร้อยนะครับผมมีมา สี่กล่องนะครับสองรูปแบบพอดีนะครับสองเนื้อนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ยินดีแบ่งปันนะครับผมสวยมากๆนะครับพี่ๆนี่พยายามลงกล้องให้เห็นชัดๆเลยนะกล่องเดิมๆนะครับและอันนี้ก็พระชัยวัดหลวงพ่อหลวงพ่อมนนะครับนี่หลวงพ่อมนวัดเดินตามากชลบุรีปีสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่เป็นพระชัยวัดเนื้อเงินพี่ๆสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับนี่โอ้ชัดแล้วนี่ ผิวสวยมากๆนะครับไม่ผ่านการใช้พระชัยวัดขอขอห้าร้อยพอพี่ๆราคาเบาๆนะออกจากวัดเป็นพันนะพี่พวกเนี้ยไม่ได้นั่นนะครับผมและเหรียญหลวงพ่อรวยเหรียญหลวงพ่อรวยขอสองร้อยห้าสิบนะครับรวยมหาเศรษฐีนะครับผมอันนี้ก็ปีห้าแปดแท้ทันหลวงพ่อรวยชัดเจนนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามไว้เลยนะพี่ๆเพื่อเราไม่พลาดนะครับคลิปดีๆมีมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับผมยังไงก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนแล้วก็มาเป็นกำลังใจมาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับผมท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับให้แอดไลน์ไว้หรือจะโทรมาเลยเหมือนเช่นเคยนะครับยังไงขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ